สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้ครับผมพบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับ พบกันช่วงเช้าๆครับของวันอังคารที่เจ็ดครับเดือนธันวาคมนะครับผม ครับวันนี้ครับทางร้านมีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ครับ เมตรสิบเซนนะครับผม ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ครับก็จะเป็นของ เอฟ พี เค นะครับผม แล้วก็จะมีเมตรยี่สิบครับ เมตรยี่สิบอยู่ที่ สองหมื่น ครับผม สองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ครับก็โครงสร้างเราทำมาแบบโครงสร้างเหล็กหนาครับ แข็งแรงครับ แบบแข็งแรงหนาครับผม เอ่อตัวเพลาปั่นเราก็จะเป็นเพลาปั่นแบบมีคลัตช์นะครับผม มีคลัตช์แล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นค่ายของ เอส พี เค นะครับผม เอส พี เค เน้นความแข็งแรงครับผม ไม่หนักนะครับผม ไม่หนัก ไม่หนัก ไม่เบา ขนาดก็ปานกลางนะครับผม ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นครับผานพวนนะครับผม ผานพวนตัวนี้ก็จะเป็นค่ายของ เอส พี เค เหมือนกันครับผม ตัวนี้ จะเป็น ใบยี่สิบสองครับผม บ้องขนาด สิบสอง สิบสอง นิ้วครึ่งครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นรูสลักเล็กนะครับผม ใส่กับ แอล สามหก ถึง แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับผม ก็ตัวนี้ คอ คอผานตัวนี้ก็จะเป็นคองอนะครับผม คองอเหมือนตาช้างนะครับผม เหมือนเดิมครับผม สเต็ปเราก็คือนี่ครับ โครงสร้างเราจะ ตะเข็บตรงนี้ครับ จะเป็นเสริมเหล็กหนาเพื่อการแตกกันร้าวนะครับผม พิเศษนะครับผม ตัวนี้โครงเราก็จะเป็นโครงผ่าศูนย์กลางตรงนี้จะเป็นโครงขนาดสี่นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมขายราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม ของใหม่นะครับผม ของใหม่ ของใหม่ ตัวนี้เราขายทั้งราคาส่งครับ ราคาส่งราคาปลีกนะครับผม อ่า นี่ครับ สวยๆเลยครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับผม ผานขุดมันครับผม ผานขุดมันอยู่ที่ เก้าพันห้า เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม ของ อ่า ตัวนี้จะเป็นของกูลินนะครับผม สวยครับตัวนี้ ขนาดเบาครับ ไม่หนักนะครับผม สามารถยกใส่คนเดียวได้นะครับ ผานพวนเราก็มีหลายตัวให้เลือกนะครับผม มีหลายตัวให้เลือก ก็มีใบยี่สิบสองครับ ใบยี่สิบสอง ส่วนใบยี่สิบสี่ก็มีครับผม ใบยี่สิบสี่ครับ ห้ายี่สิบสี่นะครับผม ตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่สองอ่าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ใบยี่สิบสี่นะครับลูกปืนใหญ่นะครับผม ผานทุกตัวเราใช้ใบผานของ ซี เอ็ม ที นะครับผมใช้ใบผานของ ซี เอ็ม ที คนดินแข็งครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์แปดแปดอ่าขอไปศูนย์แปดสองแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับผม หรือจะเป็นเทเลอร์ครับตัวนี้ขึ้นเก้าสามเก้าห้าครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาทครับของใหม่นะครับตัวนี้สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากร้านนะครับผมฝากร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับผม เผื่อลูกค้าท่านใด ขาดอุปกรณ์ต่อพ่วงครับผมจะเป็นผานขุดมัน ผานยกล่องนะครับผมผานพรวนกับเครื่องตัดหญ้านะครับผม อ่า ราคาก็ ถูกๆครับผมไม่แพงนะครับผมขายในราคาย่อมเยาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากหน้าร้านด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทางร้านจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ